เราถึงแล้ววะยังเลยดิหิวแบทเซเ่น,ออนเอาอะไรปะเฮ้ยนั่นมันพี่โตปะโตไหนวะพี่โตบางโตอ่ะบางโตเนื้อแท้มึงฝันมึงฝันปะเนี่ยโอเอากูตื่นเลยเนี่ยมึงไม่เห็นเหรอน้าเขาเซเ่นไปแล้วไม่เห็นวะสวัพดีสวัสดีครับเชนครับน้องๆเห็นบางโตที่เข้ามาในเซเ่นปะอยู่ที่เชลครับเฮ้ยนั่นไง น้องหน้าคนคุณนะันเนี่ยเห็นบังตงบางนี้ป่ะอยู่ที่เชลครับหน้าเหมือนเหมือนกันนะไม่ใช่ใช่ป่ะเชลอะไรเชลสันด์วิชโอ้ยใครอีกวะเนี่ยบังตงบังตง สวัสดีครับบังโตอุ้ยไม่ใช่แล้วของแท้อยู่ไหนอะของแท้อยู่ที่เชลเชลแซวิสเฮ้ยตัวจริงปะเนี่ยบรนพูดได้ป่าวอะไม่เนื้อย่างซอสแจ่วชีสโทสแซนด์วิชเฮ้ย เนื้อแทเข้าเซเว่นเหรอใช่เนื้อแทะข้าเซเว่นเดี๋ยวแซนวิชจะอร่อยเนี่ยต้องเอาไปอบน้องอบให้หน่อยสินค้าจากเซเว่นเดลิเวอรี่ได้แล้วครับขอบคุณครับไม่ใช่ไม่ใช่เราขอบคุณครับโอ้หอมนะเนี่ยหอมนะเนี่ย อว,วันนี้เนื้อแท้เข้าเซเว่นแล้วเนื้อย่างซอสแจ่วชีโทตแซนด์วิชที่เซเว่นใกล้บ้านคุณโอ้แซนด์วิชยังอร่อยขนาดนี้กินที่ร้านเนื้อแท้จะขนาดไหนอะไปกันต่อเฮ้ยขออีกิน,นึงพูดสโลแกนหน่อยบังนัวแท้บัง ม่ให <My S 1> บงังใกล้บ้านบอกว่าบางังอะไรบงังอะบังกล้องผมเขาไปนั่งอะไรของเขาะนะนั่นได้ดีตกใจเลยใจมีอาการเลยไปนั่งข้างหลังด้วยเดี๋ยวก็ดังอีกไปไวรัเล่าอีกแชร์กันทั่วโซเชียลเลย